จากกรณีที่ลิซ่า blackpink หรือลิซ่า ลลิสา มโนบาล นักร้องชื่อดังระดับโลกได้สวมใส่ผ้าไทย ผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลน ลายขอนาค จากร้านชานเรือนนาคา ของคุณแม่นางเอกสาวเดียน่าฟลีโป ไปเที่ยววัดในอยุธยานะคะ ทำให้กลายเป็นกระแสโด่งดัง มีคนไปตามรอยจนอยุธยาแทบแตกทีเดียวค่ะ และกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้แฟนคลับและเด็กรุ่นใหม่ หันมาใส่ผ้าไทยไปเที่ยววัด และก็มียอดการสั่งซื้อผ้าลายขอนาคจำนวนมากจนขาดตลาดเลยค่ะ และเมื่อบ่ายวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่แหล่งทอผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลน ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สิบห้า บ้านพรพิบูล ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ได้พบกับนางสมรคำวิเศษ หรือแม่ครูสมรอายุ เจ็ดสิบหก ปี ครูช่างศิลปะหัตถกรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเภทเครื่องทอ และคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดงยาง พรพิบูล ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน การทำผ้ามัดหมี่ย้อมครามธรรมชาติ ระหว่างโอท็อปห้าดาว มีความชำนาญทางด้านการออกแบบลายผ้า จนได้รับฉายา หนึ่งพัน เมตร หนึ่งพัน ลายค่ะ แม่ครูสมรนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มีข่าวลิซ่าใส่ผ้าไทยจนดัง ชาวบ้านต่างก็พูดกันทั้งหมู่บ้าน บอกว่าผ้าของเราดังแล้ว มีคนดังใส่ผ้าของเรา ไม่นานก็มียอดออเดอร์ลายขอนาคเข้ามาจำนวนมาก ล่าสุดมียอดสั่งประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งก็ได้เร่งกระจายงานให้สมาชิกในกลุ่ม ช่วยกันเร่งทำให้ทัน ต้องขอบคุณลิซ่าที่เลือกใส่ผ้าของเรา จนมียอดสั่งจองผ้าเข้ามาจำนวนมาก และผ้าถุงที่ลิซ่าใส่ก็เป็นผ้าของตนที่ทอไว้นานแล้ว ภูมิใจและดีใจมากที่ลิซ่าช่วยทำให้ผ้าของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น หากถามว่าอยากให้ลิซ่าใส่ผ้าลายไหนของตน ก็อยากให้ใส่ผ้าลายกุหลาบ ซึ่งมีสีสันที่สวยงามสดใส ค่อนข้างจะทันสมัยค่ะ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่นานนะคะ ก็ได้มีการสอบถามว่าลิซ่าคือใคร แม่ครูสมรตอบทันทีว่าเป็นนางงาม จนสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในวงสนทนา ซึ่งได้มีการเฉลยให้ท้ายสุดว่าลิซ่าคือนักร้องที่เป็นลูกหลานชาวบุรีรัมย์ ทำให้แม่ครูสมรยิ่งงงไปใหญ่ค่ะ เพราะนึกว่าเป็นฝรั่งชาวต่างชาติที่สุดแล้วแม่ครูสมรจึงบอกว่าขอเรียกลายนี้ว่าผ้าลายขอนาคลิซ่านะคะ